คุณเคยเห็นไหมครับทำไมโค้กเนี่ยเอาชื่อคนมาใส่ไว้บนขวด A บ้าง B บ้าง C บ้าง ชื่อคนนั้นคนนี้บ้าง จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลย พอคนเห็นชื่อเพื่อน ชื่อแฟน หรือว่าชื่อคนรู้จักอยู่บนขวดโค้กเนี่ยเขาก็อยากที่จะซื้อไปฝาก ถ้าเห็นชื่อตัวเองก็อยากจะถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงบนโซเชียลต่างๆ นี่คือการตลาดที่ทำให้ของชิ้นนั้นเนี่ยกลายเป็นของเฉพาะตัว มันไม่ใช่แค่โค้กแต่มันคือโค้กของฉัน และคนจะรู้สึกว่าถ้าได้ขวดหรือว่าชื่อที่มันแปลกๆเท่ๆนะครับก็อยากจะโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้เกิดการแชร์เป็นไวรัล ผลลัพธ์ของแคมเปญนี้นะครับทำให้ยอดขายของโค้กเนี่ยกลับมาพุ่งทันทีหลังจากที่ยอดเนี่ยตกลงมาตั้งหลายปี สิ่งที่โค้กสอนเรานะครับไม่ใช่แค่เรื่องทำให้เป็นสินค้าส่วนตัว แต่คือการทำให้ลูกค้าเนี่ยมีบทบาทในแบรนด์นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนไม่ได้ซื้อแค่โค้กไปกิน แต่เขากลายเป็นคนที่เล่าเรื่องแทนโค้กนะครับถ่ายรูปบ้างแหละแชร์บนโซเชียลส่งต่อให้เพื่อนบ้างแหละ แบบนี้คือการตลาดที่เปลี่ยนจาก brand voice เป็น customer voice นะครับแทนที่เราจะทำการโฆษณาเองตลอดเวลาเนี่ยลองเปิดพื้นที่ให้ลูกค้านะครับเล่าเรื่องแทนแบรนด์ของคุณ อาจจะเป็นการรีวิวหรือว่าการใส่ชื่อของเขาในสินค้าของคุณนะครับหรือว่าการให้ลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ story เพราะเมื่อเขามีส่วนร่วมนะครับเขาก็ยินดีที่จะกระจายแบรนด์ให้คุณ นี่คือเหตุผลที่โค้กธรรมดาธรรมดานะครับกลายเป็นแคมเปญระดับโลก